เกิดเป็นหญิงควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่งมารยาท อัจฉาใส
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเหไกว
จะบอกให้หยุดไง
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เน่
ตายแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ดูถูกเอาหญิงอย่าไปยอมเพคะ
เป็นไง ขบกิน
ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเรา จะออกศึกกับสงครามไม่เป็น
ใช่
แล้วท่านเคยได้ยินไหม
ว่า
เปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
แข็งสิจ๊ะ ทะลึ่งอะไรของมึงแข็ง
อะไรอะไรแข็งอะไรอะไรแข็ง
เฮ้ย ขยันแหกปาก
มึงกูเจ็บไงระบายความเจ็บ
อ๋อ อะไรแข็ง
ไอ้ ดาบ
อ๋อ
อย่าย้ำหญิงหญิงไทย มิใช่ชั่ว ไหนถือดาบ ไหนตรากตรำไหนทำครัวนี่ เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว
นี่
ผัว เมื่อไหร่
เข้าใจด้วย
ระวังตัวด้วยนะ
เพคะองค์หญิงระวังตัวนะพี่ดูถูกผู้หญิงนะ ไม่โดนนี่ก็โดน
ขอเจ้า จงหยุด อาวุธไว้
ไอ้ชัยสุริยะ
เหตุไฉน ไม่คิด
อย่าเข้ามานะ
เจ้าเป็นผู้หญิง ตัวนิดนิด
ทำไม
เดียว จะผิดพลาดพลั้ง
อย่าไปดูถูกกันไหนเลย
เจ้าจะมาตาย ไร้เหตุผล ถ้าคิดเธอชน ต่อตี ขอน้องนั้นจงเชื่อพี่เพราะว่าไม่มี เยี่ยงอย่าง ถ้ากลัวแก้มน้องจะระบม พี่จะค่อยดม บางบาง
เอาแล้ว เฮ้ย
น่าเกลียดจริงเลย
สนุกแน่คืนนี้
ดูถูกผู้หญิงเหรอ ได้
นี่ฟังสุนทร
ยังนะเพคะ
อ่อนหวาน หัวใจ แม่หวานอ่อนไหว พอได้ฟัง คำปราศัยถ้าช่างเข้าใจ สอนสั่งไม่ต้องมาตีวาทะเลยนะพ่อพระ นักเทศมาสั่งสอน ส่งเดชควร ขอบเขตเสียบ้างนิมนต์ไปเทศสักชาติแล้วน้องจะฝืนใจฟัง ไปเทศไหม
อย่าประมาทนะฝ่าบาท
ปากกล้านะ เราไม่อยากจะแกผู้หญิงอย่างเจ้า ถ้าไม่อยากตาย ถอยทัพกลับไปซะ
ชัยสุริยะ ท่านท่านแน่จริงก็เข้ามา
อ้าว สุริยาเข้าไปขวาง
อย่าเจ้าค่ะ อย่า มาห้ามกูทำไมวะ
เฮ้ย